สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตง่ายๆ สไตล์ครูมุกค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ Welcome to Learning English with พี่ไม้นะคะ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบ conversation นะคะ ในข้อที่ 5 และข้อที่ 6 นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 2 ข้อด้วยกัน โอเค ไปดูกันเลยค่ะ ข้อที่ 5 นะคะ เขาบอกว่ายังไงเอ่ย A customer in an electronics store asks the salesperson ใครเอ่ย ใครกับใครเขาคุยกัน A customer คือลูกค้าใช่ไหมคะ ที่อยู่ในร้านแบบว่าขายอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ เขาถามใคร salesperson ก็คือพนักงานคนขายนั่นเองนะคะ เขาถามว่ายังไง If the camera can be used to take pictures of coral in the sea แบบว่ามีกล้องที่แบบสามารถ take pictures ที่สามารถ take picture coral ในทะเลได้ไหมคะ coral คืออะไรเอ่ย coral นะคะก็คือปะการังนั่นเอง ปะการังนะคะปะการังในทะเล สรุปแล้วเขาถามว่าขอโทษนะคะแบบว่ามีกล้องที่สามารถถ่ายปะการังในทะเลได้ไหมอะคะ แล้วยังไงทีนี้ The salesperson wanting to make a sale says คนขายแต่นี่คนขายก็อยากขายนะคะ คนขายอยากขายสิว่าว่าจังไดนะคะ เราจะมาดูกันว่าคนขายจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ข้อที่ 1 I'm not sure ข้อยก็บ่แน่ใจคือกันนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ Always keep it handy ข้อยพกมันไว้ติดโตไปเสมอเลยนะคะ ข้อที่ 3 Sure, it's waterproof นะคะ แน่นอนข้อยก็มีอยู่แล้วแหละ มันก็แบบว่ากันน้ำได้จ้า ข้อที่ 4 นะคะ Of course, it's washable แน่นอนมันซักได้นะคะ โอเค สรุปถามหาว่ากล้องถ่ายรูปหรือว่าเป็นเครื่องซักผ้ากันแน่นะคะ ข้อที่ 5 I doubt if it's automatic. Doubt นะคะ แปลว่าสงสัยนะคะข้อยก็สงสัยว่ามันก็น่าจะอัตโนมัติอะนะนะคะ โอเค ถ้าคนขายอ่ะเราก็สวมบทบาทเป็นคนขายนะคะ คนขายอยากจะขาย ถ้าเราอยากจะขายเนี่ย เราจะพูดว่าอย่างไรนะคะ โอเคคำตอบที่ถูกต้องนะคะเฉลยก็คือข้อ 3 นั่นเองนะคะ Sure, it's waterproof แน่นอนจ้า มันกันน้ำได้นะคะ ข้อที่ 6 นะคะ มาดูกันค่ะ มาดูไปพร้อมๆกันเลย ข้อที่ 6 เขาบอกว่ายังไงเอ่ย A police officer is chasing a robber and wants him to stop. He checks นะคะ สังเกตไหมเอ่ยว่าทำไม a police officer ถึงใช้ is เพราะว่าเป็นเอกพจน์นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์จะใช้คำว่า police นะคะ police แต่ว่าถ้าเป็น a police officer ก็คือเป็นเอกพจน์นั่นเองนะคะ is chasing a robber. What does it mean, robber? ก็คือโจรนั่นเองนะคะ ก็คือตำรวจเนี่ยกำลังไล่ล่าโจร และตำรวจเนี่ยก็ต้องการให้โจรเนี่ยมันหยุดนะคะ ตำรวจจะพูดว่าอย่างไรนะคะ ข้อ 1 cool ข้อ 2 stand up ข้อ 3 sit down ข้อ 4 freeze ข้อ 5 นะคะ climb down เออ นะคะ จะมาบอกว่าใจเย็นก่อนนะจ๊ะ หยุดก่อนจ้าใจเย็นนะคะ ได้หรือเปล่า เขาจะหยุดให้หรือเปล่านะคะ สวมบทบาทเป็นตำรวจค่ะในข้อนี้ ให้เวลา 3 นาทีในการเลือกว่าจะทำอย่างไรให้โจรเนี่ยหยุดนะคะ โอเค 3 2 1 หมดเวลาค่ะ คำตอบนะคะ ถ้าพี่แมนเป็นตำรวจนะคะ พี่แมนจะบอกว่า freeze นะคะ ก็คือหยุด ก็คือแข็งตัวนั่นเองนะคะ หยุดนะคะ หยุด ใช้คำว่า freeze นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ไม้ในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบาย